ใส่ไก่ใส่อะไรแป้งอะไรนะแป้งอะไร
แป้งกรอบแป้งกรอบ
แป้งกรอบแล้วก็เมื่อกี้ก่อนใส่แป้งกรอบเราใส่อะไรไป
เออไอ ไออะไรอะ
อะไรล่ะ
ไอ
กระเทียม
กระเทียมพริกแกง
กระเทียมพริกแกงนี่นะทำเอง
กระเทียมพริกแกง
ตำเอง
อืม พริกแกงทำเองสูตรไม่เหมือนใครอ่ะ
ซุปเปอร์ตีนไก่
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ทอดไม่ใช่ซุปเปอร์แล้ว ซุปเปอร์มันก็ตุ๋นใช่ไหม
เปิดต้มไง
ใช่ซุปเปอร์มันต้องต้ม
ไอ้ปากเกให้นั่นหน่อยบอกไว้ฝนไม่ตก
ซุป
กระเทียม
โอ้โหนี่อ๋อใส่พริกด้วยเมื่อกี้เครื่องแกง
อ่า
สูตรนี้ของกำแพงเพชรแน่นอนเลย
อ่า เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าสูตรร้านสารพัดพริก ทอดเอ็นไก่ น้ำพอหนืด
ไอตีนไก่นี่มันกินเล่นได้นะกินกับข้าวได้ฮะ
ๆอืมได้ ทางใต้เขาก็ขายดีนี่
นะ
เช้าเขาขายทุกๆเช้าตรงนั้นนะตลาดควนขนุนนะ
ทอดตีนไก่นะ
ครับ แต่เขาคนละสูตรกันแล้ว
ของเขามันเป็นแป้งหรือเปล่า
นั่งยองๆนะ
ถ้าใส่น้ำเยอะเนี่ยมันจะนั่นไง
ขอบคุณ
ถ้าใส่น้ำเยอะแล้วมันจะไอ แป้งมันจะไม่ค่อยติด ต้องให้แป้งหนืดๆอะไรอีกละดีเอ้ย
จะกลับแล้วเนี่ย
แกงปลา แกงปลาใต้
อันนี้เหรอ
อ่า
อ๋อ
แป้ง
แกงอันนั้นแกง
หนู
ไม่ถึง
ไม่ได้แกงไม่ได้เอามา
คิดว่าเขาเอามาแล้วจะให้พี่ดีมาแกง ก็หน่วยจะเบิร์ด
ไหนไม่รู้น่ะ
เนี่ย น่ะ โอ้ยสงสัยเหยียบกระจกว่าหาก็ไม่เจอเนี่ย อืม แม่ง
ตามด้วยน้ำปลา
น้ำปลาหน่อย
เครื่องแกงและตามด้วยกระเทียม
อืม ใช่กระเทียม
และตามด้วยแป้ง
นี่ไง
คลุกเคล้าให้เข้าด้วยกันตามด้วยน้ำปลา
เครื่องแกงนี่เผ็ด
ตาก็มอง
เผ็ดอยู่ที่คนชอบ จะเผ็ดจะนั่นน่ะ ต้องให้หนืดๆอย่างเงี้ยจะได้แป้งก็จะได้อร่อย ถ้าน้ำมากก็แป้งไม่เกาะอีก
ว่าใส่มะพร้าว
แป้งอะไรข้าวเหนียวก็เจ้า
ข้าวเจ้า ใช้แป้งกรอบแป้งข้าวเจ้าได้หมด
แป้งข้าวเจ้าแสดงว่าเป็นแป้งคนนี้
เริ่มเหนียวแล้ว
แป้งข้าวเจ้า
อืม
ข้าวเจ้าเจ้านี่
ทำแบบใจที่สั่งอะ
มองบ่เห็นเลย
ทำแบบใส่แป้งนะคะท่านผู้ชม ใส่แป้งลงไปตามด้วยพริกแกงกินได้กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปแต่ที่สั่งบอก
ตามด้วยอีดอก
โหแจกเลย
นะ ไอ้ดี
เดี๋ยวก็ต้มน้ำมันไอ้เดือดเดือดยังไงน่ะ
จับหน่อยดิ
ก็เดือดแล้ว
ก็ต้องมาเก็บที่ที่ของเขา
เผ็ด
ใส่อีกดิ เสียเวลาสายตีนเลย
ร้อนแล้วเนาะ
พ่อมันชอบแบบทำไปกินไป
อืม
โอ้ยไม่ออก
กรอบ
อีกตีนหนึ่ง
ได้เหรอ
ระวังนะ
ได้
ตีนมันเป็นนี่อันนั้นเวลามันพองนะโบ๊ะเหมือนกันนะพี่
ไม่ร้อนนี่ถ้ามันร้อนจัดไม่แน่
เขามีแค่3 อัน
โป๊ะ
แค่เนี้ย
แก่นแท้ของชีวิตมันก็แค่นี้แหละเนาะ
อืม
ทำกิน ไม่ต้องหวนสิบ
เหลืองแดงนะ
อืม หอม
ไม่ออกนี่
ได้หอมกระเทียม เผ็ดเครื่องแกงนิดหน่อย
อืม
พี่หน่วยเอาออกไปอันหนึ่งไม่รู้ไปไว้ตรงไหนวะ
พี่แนนไม่ต้องสั่งถ้าแบบว่าร้านนี้มันแพงต้องไปซื้อเออไปทำ ซื้อพี่แนนชอบซื้ออะไรนั่นก็ด้วย
กรอบเลยกรอบ กรอบไม่กรอบเนี่ยมันเรากลับเนี่ยเรารู้เลยอะ รู้เลย กรอบข้างนอกแล้วไปเจอไอ้เนื้อไก่หนังไก่นุ่มๆอร่อย
สาย
ตรงนี้ต้องเก็บอันนี้ไปส่งเขาอีกยากกว่าเขาจะเปิดร้านเนี่ย
ไปก่อนนะ ที่รับผิดเดี๋ยวคนมานั่งกัน
มองก็เล่าหก
ไม่กลัวหกจะได้ตังค์
อืม
พร้อมเสิร์ฟจานแรก
นี่หนูเก็บ ไปแล้วหนึ่งลังหนูก็เหมือนเดิม หนูมีกระเป๋ามันเดียวใส่ท้ายรถใช่ไหมแต่ครั้งนี้หนูก็เพิ่มแค่ถุงเต็นท์ไปแค่นั้นเอง
ใช่ ตอนหลังค่ะที่แล้วป้าเอาลังกระเป๋าใส่รถ แล้วที่แล้วมาอยู่หกล้อหมด
พี่กิติจะชิมดูไหม
เสร็จ
ครั้งที่แล้วในลัง
อาหาร
เสร็จแล้วอาหารเมนูรสเด็ด
พี่กิติชิมก่อนเลย
ไม่ตีนไก่ทอดสูตรเด็ดกำแพงเพชร